ชาวลัคนาราศีกันย์นี่คือ7เหตุการณ์ที่เจอบ่อยในชีวิตของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลา แต่คุณก็ยังเลือกที่จะเข้มแข็งเพราะคุณห่วงคนอื่นเสมอ นี่คือหัวใจของราศีกันย์นะฮะราศีแห่งความละเอียดลึกซึ้งใส่ใจจนบางครั้งคุณลืมดูแลตัวเอง วันนี้ผมจะอยากจะพาคุณเนี่ยมาฟังสิ่งที่ชาวกันย์เนี่ยเกือบทั้งโลกต้องเจอและทำไมมันถึงเป็นของขวัญให้ ในชีวิตคุณเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่หนึ่งคุณคือที่พึ่งโดยที่คุณไม่ได้ขอ คนราศีกันย์เนี่ยมักไม่พูดว่าเหนื่อย ไม่พูดว่าท้อแต่คุณจะลงมือช่วยทันทีคุณเป็นคนประเภทที่เห็นข้อผิดพลาดก่อนใครแก้ปัญหาได้ไวทำงานถูกต้องมากกว่าคำพูดสวยหรู แต่คุณเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยไหมคนอื่นมาขอให้คุณช่วยทั้งที่คุณเองก็ล้าเต็มที เพราะคุณเป็นคนที่ไว้ใจได้ไม่ใช่เพราะคุณเก่งที่สุดแต่เพราะคุณจริงใจที่สุดคาร์ล ยุง นักจิตวิเคราะห์ระดับโลกเขากล่าวไว้ว่าสิ่งที่เราทำซ้ำๆกลายเป็นตัวตนที่เราแบกไว้โดยไม่รู้ตัว กันเลยแบกเยอะไม่ใช่เพราะต้องแบกแต่เพราะคุณกลัวว่าถ้าไม่ทำจะไม่มีใครทำให้ดีพอเหตุการณ์ที่สองคิดมากแต่มาจาก ความตั้งใจดี กันเนี่ยไม่ได้คิดมากเพราะเรื่องเล็กแต่เพราะคุณคิดถึงผลลัพธ์ได้ดีที่สุดกับทุกคน คุณคิดเผื่อวางแผนเผื่อ กังวลเผื่อจนคนอื่นสบายแต่คุณเหนื่อยที่สุดคำถามคือแล้วใครเคยเผื่อใจให้คุณเบเน่บาวนะครับนักจิตวิทยาชื่อดังกล่าวว่าเราดูแลคนอื่นได้ดีแต่อย่าลืม เราก็สมควรถูกดูแลเช่นกัน กันเนี่ยต้องเรียนรู้ไม่ใช่แค่ดูแลงานให้ดีแต่ต้องดูแลหัวใจให้สมดุล เหตุการณ์ที่3เก่งโดยไม่มีใครบอกแต่พอผิดครั้งเดียวโดนจำราศีกันย์นะครับเกือบทุกคนเนี่ยเคยเจอคุณทำได้ดี99ครั้งไม่มีใครชมแต่พอผิด1ครั้งทุกคนมองเห็นทันที มันอาจทำให้คุณรู้สึกว่าฉันต้องเป๊ะฉันต้องสมบูรณ์แบบแต่ฟังนะความสมบูรณ์แบบไม่ใช่มาตรฐานของจักรวาลมันคือความกลัวที่จะถูกตำหนิ ฉะนั้นกันเนี่ยไม่ใช่เกิดมาเพื่อไร้ที่ติคุณเกิดมาเพื่อสร้างมาตรฐานใหม่ให้โลกเห็นว่าความละเอียดคือคุณค่าไม่ใช่ความกดดันเหตุการณ์ที่4ใจดีเกินไปจนกลายเป็นคนเจ็บคุณตั้งใจดีคุณใส่ใจคุณคอยสังเกตความรู้สึกคนอื่นแต่เมื่อคุณเจ็บ คุณเก็บเงียบคุณไม่พูดคุณยังยิ้มต่อคุณยังทำตัวเหมือนคนปกติเพราะราศีกันย์ไม่ชอบความโกลาหลของอารมณ์ คุณเลือกจัดการความรู้สึกตัวเองมากกว่าขอให้ใครเข้าใจแต่จำไว้นะการขอความช่วยเหลือไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอ มันทำให้คุณเป็นมนุษย์เพราะนั้นบทสรุปคือว่าความเก่งของกันคือความงามที่โลกต้องการ ราศีกันย์ไม่ได้ยิ่งใหญ่จากความสมบูรณ์แบบ แต่ยิ่งใหญ่จากความตั้งใจที่แท้จริง คุณคือคนที่ทำให้โลกมีระเบียบ คุณคือคนที่ทำให้ทีมเดินหน้า คุณคือคนที่ช่วยชีวิตคนอื่นโดยไม่ต้องประกาศ คุณคือคนที่รักโดยใช้การลงมือไม่ใช่คำพูด กันคือแสงที่ไม่ชอบโชว์ตัว แต่โลกต้องการเสมอเพราะนั้น confirm พลังงานช้าๆ ฉันเลือกตั้งใจโดยไม่ทำร้ายตัวเอง ฉันเลือกช่วยโดยไม่ลืมหัวใจของฉัน ฉันเก่งแบบเป็นมนุษย์ไม่ใช่แบบสมบูรณ์แบบ และฉันคู่ควรกับการได้รับความรักแบบที่ฉันให้ผู้อื่นเพราะนั้นกันเนี่ยไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นเบื้องหลังของชีวิตใคร คุณเกิดมาเพื่อเป็นรากฐานของโลก และโลกจะเริ่มเห็นคุณ เมื่อคุณเห็นคุณค่าของตัวเองก่อน เพราะความตั้งใจคือของขวัญที่สวรรค์ฝากไว้ในหัวใจคุณ ชาวราศีกันย์เนี่ย คุณคือราศีที่คุณไม่ใช่คนธรรมดา คุณคือคนที่ทำให้ความสำเร็จเกิดขึ้นได้จริง แต่ความเจ็บปวดของกันเนี่ยคือทำทุกอย่างถูกต้องแต่ผลลัพธ์ยังไม่สมบูรณ์ ขยันมากกว่าใคร แต่ความมั่งคั่งมั่นคงยังมาไม่ถึง ให้คำแนะนำคนอื่นได้หมด แต่ชีวิตตัวเองไปช้าเหลือเกิน และนั่นไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่ง แต่เพราะคุณยังไม่ได้ใช้ความเก่งถูกระบบพลังงานของราศีตัวเอง เพราะนั้นราศีกันย์เนี่ยคือพลังของระบบวินัยความแม่นยำและการจัดระเบียบชีวิต เมื่อใช้ถูกวิธีคุณไม่ต้องเหนื่อยมาก แต่ได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าใช้ผิดคุณจะเหนื่อยกับรายละเอียดเล็ก ๆ ที่ไม่สร้างอนาคตอะไรเลย นี่ไม่ใช่ความเชื่อเล็กๆ ไม่ใช่ความเชื่อเล่นๆ ที่กำลังพูดเนี่ยคาร์ล จุงนักจิตวิเคราะห์ระดับโลกผู้ศึกษาจิตใต้สำนึก ผู้ศึกษาวิชาโหราศาสตร์จริงด้วย เขาบอกว่าสิ่งที่ไม่ได้ถูกจัดการในจิตจะควบคุมชีวิตเราโดยที่เราไม่รู้ตัว และไอน์สไตน์เคยพูดว่าทุกสิ่งคือพลังงาน และระบบของพลังงานคือผลลัพธ์ของชีวิตเราเพราะนั้นความสำเร็จของราศีกันย์ไม่ใช่ทำเยอะ แต่คือจัดระบบความคิดและพลังงานให้ถูกทิศ ผมศึกษาโหราศาสตร์มาตั้งแต่อายุ 12 ตั้งแต่เด็ก นะครับ ศึกษาดวงมหาเศรษฐีระดับโลกหลายคนและได้ดูดวงจริง ๆ ให้มหาเศรษฐีจริง ๆจำนวนมาก นะฮะผมศึกษาหลายศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์สากลโหราศาสตร์ยูเรเนียนโหราศาสตร์ตะวันตกโหราศาสตร์จีนอินเดีย สิ่งที่ผมเห็นชัดคือคนรวยเนี่ยไม่ได้เก่งกว่า แต่เขาใช้พลังราศีเกิดอย่างเป็นระบบนะผู้เรียนผมคนหนึ่งเขาเกิดราศีกันย์ เธอทำงานหนักแต่ไม่มั่นคงสักที จนเธอเริ่มใช้กฎพลังของราศีกันย์ เธอไม่ได้ทำงานเพิ่ม แต่เธอจัดระบบพลังและลงมือให้ถูกจุด ไม่ถึงเดือน เงินก้อนแรกนะฮะเฉียดล้านก็เข้ามาอย่างเป็นระบบ เธอบอกพิมพ์มาทางไลน์บอกว่า ฉันไม่ได้เร่งชีวิต แต่ฉันทำให้ชีวิตไหลลื่น ตอนนี้นะฮะลองถามตัวเองอีก1 ปีข้างหน้านะฮะ คุณอยากยังทำงานหนักแบบเดิม หรือคุณอยากใช้ให้ชีวิตเริ่มทำงานแทนคุณ ถ้าคุณรู้สึกสั่นในใจ นั่นคือสัญญาณของราศีกันย์เมื่อถึงเวลายกระดับระบบชีวิต ทักเข้าหาแอดมินตอนนี้ แล้วผมจะพาคุณใช้ กฎพลังงานของราศีกันย์ ที่จะเปลี่ยนความเหนื่อยให้กลายเป็นความมั่งคั่งที่ไหลมาอย่างเป็นระบบสงบแต่มั่นคง ทักเข้าไปหาแอดมินพร้อมมั่งคั่งราศีกันย์นะเป็นคอร์สออนไลน์ เป็นวิดีโอลับที่ผมทำไปแล้วในช่อง YouTube นะ แล้วเรามารู้รหัสลับกฎร้อยกฎพลังงานของราศีกันย์นะฮะทักไปหาแอดมินเลย แล้วเขาจะส่งโปรโมชั่นดีๆ ให้กับคุณ